สนับสนุนโดย นมดัชมิลเจนไอ เมื่อมีอาการอ่อนเพลียอะลินามีน X Plus จากประเทศญี่ปุ่น อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ชุดเครื่องนอนโตโต้
ทุ่มเทมากนางบอกว่านางทุ่มเทมากนางทำการบ้านหนักมากเพราะว่าต้องถอดเสื้อเยอะมากเรื่องนี้ก็เลยฟิตหุ่น
มันเป็นบทอะ
เหรอ
เราไม่ได้อยากเลย
เหรอเปลืองตัวเหรอรู้สึกเปลืองตัว
พี่อยากมากเลย แล้วเขาเห็นบทเรียนแล้วจากตอนแรกที่เขาให้ผมถอดเสื้อบอกเคนพี่ว่าเคนใส่เสื้อแล้วก็ไม่มีอีกเลย
ผมก็ไม่ได้อยาก
เคนเล่นด้วยการแสดงดีละ
อ๋อเหรอ
เชิญต่อครับน้องเชิญต่อ
มันเหนื่อยไงมันต้องฟิตหุ่นอะไรมันเหนื่อยอดอาหารกินน้อยอะไรเงี้ย
แต่การถอดเสื้อของคุณมันไม่ได้มีทำให้ปรางเขามีความหวั่นไหวเห็นปุ๊บเขาก็ขำคุณตลอดเลยเนี่ยการเห็นนมชมพูมันน่าขำอะไรเหรอคะคุณ
ก็เห็นคนอื่นกรี๊ดเยอะแล้วไง
มีรวม VTR หัวนมอเล็ก
ล็อกเก็ตอยู่ไหนคะ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยคุณ เป็นไรอะ เฮ้ยคุณลีสวัสดีครับทั้งสวยเซ็กซี่ มีน้ำใจอีกนี่คุณลีนี่ superwoman ตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
อ่ะเมื่อดูของอาเล็กไปแล้ว
ดูพี่เคนนะครับ
เราต้องดูของเคนธีรเดช
หันมาคุยกันก่อนสิ หันมาสิ
เปรี้ยวนะซ่านะ เก่งนะเหรอ
<laughs>
คือของผมเนี่ยดูว่าออกแนวอุบาท
อ้าวอเล็กกับปรางเนี่ยเขาก็มาเล่นคู่กันเป็นครั้งแรกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ปรางก็เลยทำการจัดเต็มเหมือนกันเลยทีเดียวไหนเล็กเล่าดิ
คือปรางเขาเป็นคนที่เล่นละครได้เรียลมากมันมีฉากที่เขาต้องเตะเป้าเรา
แล้วเป็นไง
จริงเหรอโดนจริง
เสียงดังบุกเข้าไมค์เลย
แล้วคุณเล่นต่อไหมหรือคุณแบบว่าชะงักไปเลย
เราก็ชะงัก แต่ก็ต้องเล่นต่อ
reaction ดีมาก
แล้วก็จุกไปเลย
เพราะไม่อย่างนั้นคือถ้ามันอีก take หนึ่งคุณก็โดนอีกทีเนาะ
เราไม่ไหวแล้ว
ทำอะไรอ่ะ โอ้ย แรงจริง
ล็อกเก็ตของแม่ เดี๋ยวคุณเดี๋ยว
โอ้ยโดนอีกแล้ว
อันนี้
ตลกมาก
โอ้โหเข่าโดนจมูกอะ เข่าอะไปขึ้นไปถึงจมูกอะ
ไม่แต่อันนั้นฉากนั้นตลกมากเพราะจริงๆตอนซ้อมคือจะต้องเอามือไปปัดหน้าเขา
แล้วทำไมขามันขึ้นไปก่อนน่ะ
แต่ตอนเอาจริงมันไม่รู้ แล้วมันก็ต้องกั้นขำไว้นานมากเพราะมันทรมานมาก
มันไปมันเองเหรอ
ไม่ใช่แค่ฉากตบตีนะ แต่เห็นเขาบอกว่ามีฉากที่ปรางเนี่ยเคยทำให้อาเล็กเกือบตายมาแล้วด้วย
จะมีพวกฉากที่ถ่ายใต้น้ำแล้วปางเขาเป็นคนแบบว่ายน้ำไม่เก่งแต่
แล้วไง
แต่ในเรื่องคือต้องไปช่วยพระเอกที่จมน้ำอยู่
ว่ามันต้อง ที่จมน้ำอยู่เล็กก็บอกปางว่าปางถ้าเกิดว่าปางไม่ไหวอ่ะให้ปางสะกิดเล็กเล็กจะผลักปางขึ้นไป
โอเค ให้สะกิด
อ๋อจะช่วย
ก่อน ใช่ไหมใช่ปางก็สะกิดแต่เป็นการสะกิดแบบ สะกิดแล้วก็กดเราลงไปอ่ะ
อ้าว
ผมเกือบขึ้นมาไม่ทันน่ะแบบมี
เหรอ
เนี่ยเห็นไหม
ไม่
ทำไมไม่กดลงไปแรงๆแล้ว
ใช่ไหม ไม่คือมันเป็นถ่ายแบบน้ำลึกมากแล้วมันก็กลัวมากจริงๆคืออย่างที่ทุกคนเห็นคือพอลงไปแล้วต้องไปแบบช่วยเขาแล้วเขาหลอกจับเรามาจูบอยากให้มันผ่านว่ามันหลายทีแล้วเราก็เอาวะเอานานๆเอานานๆสักพักนึงโหไม่ไหวจริงๆพอมองขึ้นมามันยังไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมอืมอืม
งั้นอเล็กแกลงไปซะเถอะ ได้ข่าวว่าในกองนี่คือปรางติดกระจกมากขณะที่มอนิเตอร์ยังไม่อยากไปดูเลยดูแต่กระจกตัวเองเนี่ยเหรอเพราะอะไร
ไม่ใช่เลยอเล็ก
ไม่อันนี้ฉันเมาเอง
แก้ตัวแก้ตัวอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่ชอบ
เห็นแบบเวลาไปเข้ากองเขาไงอะไรเงี้
นะคะ
แล้วเป็นไง
ยก็จะแบบปางก็จะเป็นคนเขาติดกระจกเขาก็จะแบบคือเขาสวยตลอดเวลานึกออกป่ะ
แต่งหน้าเขายังแต่งเองได้เลยอะในละครก็คือแต่งเองอย่างนี้ด้วย
ใช่สังเกตใน IG ลองเข้าไปดู
มีบางอัน
IG ปังได้เวลาไปออกกำลัง
เหรอ
โอ้ยเล็ก
กายเนี่ยหน้า
เก่ง
อ่
แบบเนี้ย
เนาะ
ะ
จริงก็ป่ะ
หมายถึงเป็นคนสวยไง คนสวยเวลาไปออกกำลังกายไม่ต้องแต่งมันก็สวย
ขอบคุณมาก ให้ผ่านให้ผ่าน
นี่เป็นละคร comedy แต่ว่าต้องบอกว่า love scene นี่มีตลอดเลยนะเล็กกับปางใช่ไหมจูบครั้งแรกเลยอ่ะ การละครเรื่องนี้เนี่ยถึงกับช็อกกันไปเลยเนี่ยใครช็อก
หนู
หนูช็อก
ทำไมอ่ะ
เป็นฉากที่เป็นในฝันตอนซ้อมก็ยังไม่ได้จูบจริงพอเสร็จเอาจริงก็จูบปากมาแตะกัน
อืม
นานมากพอนานเสร็จหนูก็งงผู้กำกับก็คัดแล้วผู้กำกับก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่จูบกัน
อ๋อเขาจะให้จูบจริง
ใช่แล้ว
เพราะทุกเรื่องที่ผ่านมาคือจูบจริงหมดเลยนะ
แค่แตะใช่ไหม
ไม่ใช่ค้างไว้
อ่า
หมายว่าคนเราจูบก็ต้องดูดดื่มรับไปไง
ใช่เพราะฉันเห็นทุกเรื่องฉันดูคิวปิดอ่ะคนอื่นเขาแค่แบบแตะกันแต่คู่นี้มันมีการแทรกกันของปากกันด้วย
แตะ
ด้วยความที่
ฉันน่ะแทบอยากจะแหวกทีวีดูเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ลงมาช่วยนี่ลงมาช่วย
ลงมาช่วย
You are my love, you're my
ถ้ามีใครสักคนทำให้ฉันศรัทธาในความรักได้อีกครั้งฉันจะอยู่เคียงข้างคนคนนั้น
everything.
ผมขอเป็นคนพิสูจน์ให้คุณดูนะ
นี่ไงนี่ไง
แล้วยังไงโอเคไหมก็ต้องเท
ก็เลยเอามาอีกทีแล้วบางก็บอกเขาเองแหละว่า เต็มที่เลยจะได้ทีเดียวผ่าน
เต็มที่เลย
เออ
ก็ออกมาอย่างที่เห็นนะคะ
เหรอ
ครับ
เต็มที่
เต็มที่
ในคู่คุณมีแบบอย่างนี้ไหมคะ love scene คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
ของเราไม่มีเลย
เหมือนเราแก่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่เขียนบทให้อ่ะ
เอ้ย
คู่เราเขาจะไม่ขายเรื่องแบบนี้เลยเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงนะ
ไม่มีเลยเหรอ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะมีมารคนอื่นด้วยไงมันก็เลยแบบว่า
โดนขัดจังหวะตลอด
อ๋อแล้วงี้เธอมีกับน้องต่ออะไรอย่างงี้ไหมหลุยส์สกอตอะไรอย่างงี้ไหม
มีเหรอ
โอ้โหคุณ
โอ้ย ก็มีกุ๊กกิ๊กเบาๆแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เอ อ
น้องเขาแบบฮอร์โมนอ่ะนึกออกป่ะ
You are my love, you're my everything. เธอคือทุกสิ่ง
เอามีนี่ มี
เบาๆ
เธอคือความรัก และเป็นความจริงที่ไม่
ก็มีนี่คู่เนี้ย
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังการร้องเพลงจริงจังครั้งแรกของอเล็กกันจะฟังดีไหม
จะดีเหรอจะดีเหรอ
นั่นน่ะดิ
ทำไมอ่ะ
สักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะขอร้องนะคุณผู้ชม
คือเธอใช่ไหม
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอเล็กด้วยที่มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ หัวหน้าเขาก็ชงกาแฟให้เรานะชงกาแฟมาจากบ้าน
อ๋อเหรอ
เขาชอบกินกาแฟก็
ไม่อร่อยเลยกาแฟอะไร
ผมกับคุณหน่อยก่อนที่จะมีน้องจุนน่ะมีน้องคนหนึ่งก่อน
อ๋อแล้วสูญเสียไป
พอน้องบอกปุ๊บเลยบอกน้องน้องต้องทำตรงนั้นให้ดีที่สุดก่อน